นี่ไม่ใช่แค่การสักลาย แต่คือการส่งผ่านพลังบำบัดจากสมุนไพรไทยสู่ร่างกายเพื่อแก้ไขรักษาอาการต่างๆ การสักยาเป็นหัตถการหนึ่งของการแพทย์แผนไทย เหมาะสำหรับผู้ที่ปวดตามส่วนต่างๆของร่างกาย ช่วยในระบบกล้ามเนื้อ เอ็นข้อ โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการปวดเรื้อรัง เช่น ออฟฟิศซินโดรม ไมเกรน หัวไหล่ติด ตะคริว ปวดเข่า ปวดหลัง ปวดเป็นประจำ มีวิธีการรักษาที่ไม่ซับซ้อน ใช้ระยะเวลาสั้น และลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล เป็นอีกหนึ่งหัตถการที่ช่วยให้การรักษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้คนป่วยหายจากความเจ็บปวด สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติ วิธีการรักษา ใช้เข็มปลายทู่แตะตัวยาสมุนไพรลงบนผิว เพื่อให้ยาแทรกเข้าสู่ร่างกาย เรารักษาโดยแพทย์แผนไทยที่ได้รับใบอนุญาตจากสภาการแพทย์แผนไทย ใช้อุปกรณ์ที่ปลอดเชื้อ และยาสมุนไพรที่มีสรรพคุณในการรักษาที่ปลอดภัยกับทุกสภาพผิว หากคุณกำลังมีปัญหาสุขภาพ และกำลังมองหาวิธีดูแลสุขภาพที่ลึกซึ้ง การรักษาด้วยแนวทางการแพทย์แผนไทย ลองสัมผัสการสักยาที่ DANALAND แล้วคุณจะเข้าใจว่าการเยียวยาที่แท้จริงเป็นอย่างไร